สวัสดีท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมครับ OKA_STUDIO นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ ไม่มีเสียงตอนรับจากเลขหมายที่คุณเรียก sorry กูไปแล้วไอสัตว์ตืดโอเคครับวันนี้เราก็อยู่กับ โป้งนะฮะตอนนี้ คือโป้งนี่ก็เป็นคนติดตามแรกๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับโป้งนะ จากช่องโป้งสตูดิโอนะฮะ sub เขาน้อยไอ้ sub เขาเยอะนะฮะแต่ว่าคนติดตามจริงถึงจะน้อย แต่เขาตั้งใจทำนะฮะก็ถึงมี intro ได้ถึงวันนี้นะ
ลากกูดา
โอเควันนี้เราจะมาเตรียมตัวไป ผมจะฝึกโป้งนะฮะให้เตรียมตัวไปแข่งเบสบอลของผมนะฮะพรุ่งนี้นั่นเองนะ ไปโป้ง
ไม่
map Angel Angel Angel
ผมมาเตรียมคุณให้ไปแข่ง
ฮะ อะไรนะคุณ
ผมมาเตรียมให้คุณแข่งเนี่ย
เดี๋ยวผมเป็นคนจัดกิจกรรมไม่ไปแข่งไอ้บ้า ผมไม่ไปแข่งหรอกโอ้ เพราะผมรู้ว่าผมต้องแพ้แล้วแหละแพ้พี่ทามอ่ะ
มีคนที่
แต่คือผมก็ชนะโป้ง แน่ๆอ่ะ โป้งเป็นแบบคนเล่นน้อยแบบเอาไอ้แบบอื่นเอาแบบอื่นคนเล่นเยอะๆเอา วอปชิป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 
อยู่แดงแล้วกัน คุณสีแดง
อยู่น้ำเงิน ชอบสีน้ำเงิน ตอนเด็กๆชอบแดงนะแต่ตอนนี้มันรู้สึกแดงแปลกๆอะแฟดๆอย่างเงี้ยไม่รู้อะ อธิบายไม่ถูกอะมันเข้มเกินไปอะผมไม่ชอบอะ ตอนนี้มันต้องการสีอะไรที่มันอ่อนๆแต่ก็มันก็ไม่ได้อ่อนอะในทางที่แบบกินหญิงอะ ต้องการสีจ้าๆงั้นแหละแต่ไม่ได้จ้ามันเหลืองอะเข้าใจปะ
ทำไมคนไม่
อธิบายไม่ถูกอะชอบสีที่สบายตาสุดอะก็คือสีน้ำเงินนี่แหละ เฮ้ยทำไมคนเล่นน้อยจังโว้ย
พอมีคนเล่นแล้ว
เฮ้ยเอาแต่ WW นี้ดิ ป้องทับสเปา ออก ไอ้ทับล็อบบี้ดิ ไป
เอาคุณ
เอนเจลเริ่มมือเลยโอ้โห ตอนเราไปแม่งไม่เห็นเริ่มเลย เอา เบลว่าเจ็ดเบลว่าเจ็ด คนเล่นน้อยกว่าแต่น่าจะมีคนเล่นเยอะแหละ ได้จะเริ่มแล้ว ได้เลยครับ เอาเหลือง
หัวเขียว
เฮ้ยเป็นคู่ดีเหรอฮะฮะ ฮะ
เป็นพวก
เฮ้ยนี่มันสร้างศัตรูพันธมิตรกันนี่หว่า
คุณมาปลูกอะไรอยู่ที่นี่ คุณมาปลูก
ไลฟ์ผมชัดไหมทุกคน คอมเมนต์มาหน่อยนะ
มัน
ไม่มีคนดู <laughs> เฮ้ยทุกคนมาหน่อย2-5 คนก็ได้
ไม่ดูหรอกขี้เกียจภาษา เพื่อนนายยังเปิดลัคกี้โอ๊ย นายยังเปิดไม่ได้เลยตาย
คุณโป้งก็แพ้ในการเรื่องการ บิดของผมนะฮะบิดบล็อกของผมที่ไวกว่าคุณโป้งแหละเท่า ถึงจะไม่ใช่ fast bridge ก็ตามอะผมก็ไวกว่าคุณโป้งแล้ว คือผมชอบว่าขนาดข้างไงคุณโป้งถ้าผม fast bridge เป็นผมก็สามารถ fast bridge ข้างได้เลยก็คือจะเก่งกว่าคนอื่นแล้ว แต่ตอนนี้มันยัง fast bridge ไม่เป็น โอ้ได้เยอะแล้วโว้ย
นี่ทำไมเกมนี้มัน ผมรู้สึกมันแหลกๆนะ มันแหลก ผมรู้สึกโคตรแหลกมาก
ปั๊บ ผมคราฟชุดเกราะก่อน
ไอ้มันวางไม่วาง
ผมได้ธนูแล้วแป๊บนึง ทุกคน กันเตรียมแป๊บนึงนะฮะ
ที่จริงเกมมันทะเลาะมาก
เอ้ยมันมาแล้ว เว้นมันงี่เง่าอ่ะ เราต้องปกป้องเตียงถึงที่สุดที่ เดี๋ยว เอ้ย เอ้ย โป้งเชื่อผมหน่อย
ผมจะฆ่าคุณ
ผมขึ้นไม่ได้ บอกว่า โป้งเชื่อผมหน่อย มาตรงสีเหลืองอะเดี๋ยวผมบอกว่าคุณอยู่ไหน
นี่เดี๋ยวผมไปฆ่าเสร็จแล้วก่อน
แป๊บมาก่อนมาก่อนมาช่วยผมหน่อย ใช่แป๊บเดียว
เดี๋ยวนะ คุณบอกคุณเก่งไม่เหรอ
ไม่ ผมเก่งเนี่ยผมคายนาโมได้แล้วเนี่ยนาโมไม่มีดาบมีอาวุธทั่วบนเลยผมมีใช้มือเปล่าเนี่ย ผมรอดมันมาได้เนี่ย ดาบเร็วสุดท้ายนั่นน่ะ เร็ว แต่ผมตกเร็วผมไม่มีบล็อกอะไรเลยช่วยหน่อย เนี่ยโป้งโป้งอยู่ด้านหลังเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
มันเห็นผมแล้วเชี่ยแล้วกู
เฮ้ยคุณมันยิงผมต่อมันเป็นบ้าเนี่ยที่ไหนเนี่ย
คุณไม่มาช่วยผมเมาเดี๋ยวผมช่วยมันยิง มันกากกับผม ผมตกแล้วไปแล้วไปยมโลกแล้วออกมาเร็ว ไป เอาแมป ใครที่เข้ามาใหม่หรือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เอาฟาร์มเฮาส์ commentator ไปไหนวะโอ้แม่ง ตุ๋ยงานกันอีกแล้ว เร็วคุณเข้ามาเร็วดิ ป้อง โหไลน์นี้ได้คนน้อยวะ คือหน้าปกก็ทำให้มันดูตลกตลกนะ ทำไมมันยังไม่มีคนดูอะ
หรือว่าในหน้าผมนี่นะ
เฮ้ยหน้าปกก็ที่แล้วก็ตลกแล้วก็สนุกด้วยนะดูน่ารักดี ทำไมยังไม่มีคนดูวะ
เฮ้ยเราจะแต่งงาน
เฮ้ยไปไปไปเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว หนุ่มน้อยอายุเท่าไหร่
อยู่คนเดียวปากเปียกเลย
ผมอยู่กับคนที่ไม่ได้เรื่องแย่งทรัพยากร ไม่ต่างอะไรอยู่คนเดียว ถึงแล้ว อ๋อสีแดงด้วยว่ะไอ้สัส
ผมเป็นนิสัยอะไรไม่รู้ว่าเวลา เล่นผมชอบกดคิวคนเดียว
ผมต้องไปซื้อเกาะก่อนตอนนี้ไม่รู้แล้วละ ซื้อเกาะอย่างเดียวฮะตอนนี้ ตรงนี้ดาบ มียาติ้งด้วยโอ้ ได้ละ มีแค่นี้ก็พอน้องดูไว้ ดูแล้วจดจำไว้ใช้ เดี๋ยวค่าเล็บทูให้ดู แต่ครับ
เล่นเยอะ อะไรผมจะทำได้ดู
แป๊บ ตอนนี้อาหารหมดเว้ยก็เลยสู้กากหน่อย แป๊บนึง เพื่อนไม่แย่งทรัพยากรว่ะ เฮ้ย ก็แต่เพื่อนมันก็ช่วยนะแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก เอาเถอะ ใครมันเป็นผู้ช่วยพอมา เดี๋ยวผมแบกเอง ผู้ช่วย แป๊บหนึ่ง
โอ้โห มันมีแค่ เอ้า
เฮ้ยผมตก โดนฆ่าด้วยมือเปล่าไอ้เหี้ยชุดเกราะไดมอนด์ ตายด้วยมือเปล่า ค่ะ ไม่ตลกเลย เฮ้ยโป้ง คุยกันดีๆก็ได้ ตายด้วยมือเปล่าไปซะ
เพื่อนกูน่ากูจะเกือบตาย
มือเปล่าในตำนานจ้า
เปล่าวัวจ้า
มือเปล่าก็เฟี้ยวได้จ้ะ
ป๊าป๊า
โป้งอยู่ไหนอะ โป้งอยู่ไหน อ๋อบนเหรอ โอเค
โคตรเลือด
บ้องลงมาสู้ดิ อย่าต่อเกมอีกเลย นะโมตัสสะอย่าต่อเกมอีกเลยนะจ๊ะ มัตโสยามิ
ตรงนั้น
แป๊บแป๊บ ผมจะกลับไปแล้ว โอเค
บ้า
เดี๋ยวไปแลกชุดทั้งหมดเลย จะได้เทปขึ้น มา โอ้โคตรเยอะ ทอง34ก้อน โอ้โห เอาไปซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย ทำไม โอ้ย อ้อตาย
สนใจสร้างซื้อกับ
ไม่ เล่น แป๊บคือคอมผมไม่มีเวลาไม่ใช่อะไรหรอก คือถ้าจะสร้างอะขอพรุ่งนี้ได้ไหม หลังแข่งเสร็จนะ บอกคุณโอ๊ตด้วยว่าอย่าลืมเรื่องแข่งด้วย
5 โมงใช่ไหม
ใช่ ไม่มีอะไรละ โป้ง
อะไรครับ มีสมาธิอะไรเนี่ย
มันจะทำยังไงวะให้บอกว่ามันตกอะ ไอ้สีฟ้าเงินอะ แม่งความพยายามสูงมาก ทำไงดีวะให้มันตกอะ
ไม่รู้ว่ามันจะเท้ากัน เอาคนเริ่มโลกผมไม่ตีถึงเลยนะครับ
แป๊บแป๊บ เฮ้ย ใครวะ เอ้ยแดงแตกโอเคครับไลน์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเอาจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย อ่านชื่อผมหน่อย ใครอ่านน่ารักโอเคฮะ อ่านแล้ว อยากไปด้วยเป็นป.2อะตอนนี้ ไปแล้วทุกคน OKA_STUDIO ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปละ